สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับครูไนซ์นะครับจะมาสอนเด็กๆ การอ่านบทร้อยกรองนะครับ การอ่านออกเสียงนะครับ ซึ่งการอ่านออกเสียงนะครับจะมีสองแบบด้วยกันก็คือ การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว และการอ่านออกเสียงร้อยกรอง แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการอ่านออกเสียงร้อยกรองนะครับ การอ่านออกเสียงร้อยกรองนะครับคืออะไร การอ่านออกเสียงร้อยกรอง เป็นการอ่านที่มุ่งให้เกิดความเพลิดเพลินซาบซึ้งในรสของคำประพันธ์ ซึ่งจะต้องอ่านอย่างมีจังหวะ ลีลา และท่วงทำนองตามลักษณะคำประพันธ์ในแต่ละชนิด การอ่านออกเสียงร้อยกรอง การอ่านออกเสียงธรรมดา การอ่านออกเสียงแบบทำนองเสนาะ เราจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับเด็กๆ การอ่านออกเสียงร้อยกรองเนี่ยเราจะอ่านแบบธรรมดา และเราจะอ่านแบบทำนองเสนาะ แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆทั้งสองแบบเลยนะครับ ซึ่งการอ่านออกเสียงร้อยกรองนะครับหนึ่งเลย ออกเสียงแบบธรรมดา เป็นการออกเสียงพูดตามปกติ เหมือนกับการอ่านร้อยแก้วแต่มีจังหวะวรรคตอน สองนะครับ อ่านเป็นทำนองเสนาะ เป็นการอ่านมีสำเนียง สูง ต่ำ หนัก เบา ยาว สั้น เป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรี มีการเอื้อนเสียง เน้นเสียงสัมผัส ตามจังหวะ ลีลา และท่วงทำนองตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ให้ชัดเจนและเหมาะสม หลักเกณฑ์การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะครับ หนึ่ง ศึกษาลักษณะบังคับของคำประพันธ์ เช่น การแบ่งจังหวะ จำนวนคำสัมผัส เสียงวรรณยุกต์ เสียงหนักเบา เป็นต้น สอง อ่านให้ถูกต้องตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ สาม อ่านออกเสียงรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำให้ชัดเจน สี่ อ่านออกเสียงดังให้ผู้ฟังได้ยินเสียงทั่วถึง ไม่ดังหรือค่อยจนเกินไปนะครับ ห้า คำที่สัมผัสกัน ต้องอ่านเน้นเสียงสัมผัสนอก ต้องทอดเสียงให้มีจังหวะยาวกว่าธรรมดา หก มีศิลปะในการใช้เสียง เอื้อนเสียง และทอดจังหวะให้ช้าจนจบบท สำหรับบทร้อยกรองหรือบทอาขยานของนักเรียนชั้นป .สาม นะครับ จะชื่อว่าเด็กน้อย เดี๋ยวคุณครูจะมาอ่านออกเสียงบทร้อยกรองแบบธรรมดาให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะครับ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอย เดี๋ยวต่อไปนะครับ ครูจะเปิดคลิปเสียงการอ่านบทร้อยกรองแบบทำนองเสนาะหรือว่าอาขยานให้เด็กๆฟังครับ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เด็กน้อย ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เล่มหนึ่ง การอ่านทำนองเสนาะ
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย
ไม่ยากใช่ไหมครับเด็กๆ ถ้าหากนักเรียนคนไหนเอื้อนไม่ได้นะครับ เราสามารถอ่านเป็นทำนองเสนาะแบบธรรมดา แต่ว่าต้องเว้นจังหวะของการอ่านให้ถูกต้องและออกเสียงอย่างชัดเจนนะครับ เด็กๆต้องฝึกอ่านบทร้อยกรองของเด็กๆที่คุณครูมอบหมายให้ไปฝึกนะครับ และอย่าลืมอัดเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูได้ฟังเสียงอันไพเราะของเด็กๆมาในห้องเรียน Google Classroom นะครับ คุณครูจะรอฟังเสียงไพเราะของเด็กๆทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ